สวัสดีครับ วันนี้ Top Solar Cell ก็อยู่ที่ บ้านลูกค้านะครับ ผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับพี่ตีนะครับ นะให้มาอัปเกรดระบบนะครับ นะฮะเพื่อจะรองรับการเปิดแอร์นะครับ จากเดิมมีแผง สามร้อย สี่สิบ วัตต์จำนวน หก แผง นะครับ นะฮะตอนนี้นะครับพี่ตีให้มาเพิ่มแผง สามร้อยสี่สิบ วัตต์เป็นจำนวนนะฮะสิบสอง แผงนะครับ นะฮะ ก็มาเปลี่ยนนะฮะอัปเกรดอินเวอร์เตอร์ให้เป็น ห้าจุดห้า กิโลวัตต์นะฮะ off grid on grid hybrid ของเรานะครับอันนี้เป็นตู้ นะฮะ combiner นะครับ อันนี้อินเวอร์เตอร์นะครับนี่เป็นตู้ สลับไฟ เอ ที เอส นะครับ <coughs> นะฮะ เดี๋ยวเรา อ่าเดี๋ยวอธิบายก่อนนะครับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ อ่า รับไฟนะครับสามแหล่งนะครับหนึ่งโซล่าเซลล์สองแบตเตอรี่สามการไฟฟ้านะครับ เขาก็จะเอาไฟ สามแหล่งนี้ครับมานะฮะไฮบริดกันเพื่อจะใช้โหลดภายในบ้านนะครับอันดับที่หนึ่งเขาจะใช้นะครับที่ตั้งไว้นะครับก็คือแผงโซล่าเซลล์นะครับอันดับที่สองคือแบตเตอรี่นะครับอันดับที่สามคือนะฮะการไฟฟ้านะครับ นะฮะ เขาขาดอันไหนอันนึงไปนะครับเขาก็จะเอาสองแหล่งนะครับเพื่อจะมาไฮบริดกันเพื่อจะใช้โหลดในบ้านนะครับ <coughs> นะฮะอันนี้เป็นแบตเตอรี่ นะฮะขนาดสี่สิบแปดโวลต์สองร้อยแอมป์นะครับสิบกิโลวัตต์นะครับ หนึ่งลูกนะครับ อันนี้เป็นผลงานการติดตั้งของเรานะครับเดี๋ยวเราไปดูโหลด การใช้ไฟ ในบ้านกันนะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าตอนนี้ อ่าตอนนี้เขากินไฟอยู่ที่ สองพัน นะฮะอ่าโดยประมาณ อ่ามีพีคขึ้นมาเมื่อกี้ สองพัน นะครับตอนนี้กินไฟอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์ นะครับเราไปดูกันว่าเราเปิดอะไรกันบ้างนะครับตอนนี้ นะฮะ ตอนนี้ไฟนะครับ เปิดไฟทั้งบ้านเลยนะครับ นะฮะอ๋อ เดี๋ยวดูตัวนี้หน่อยนะครับตัวนี้เป็นตู้เย็นขนาด สิบคิวนะครับเป็นรุ่นเก่าด้วยนะครับเป็นรุ่นเก่าของ อ่าชาร์ปด้วยนะครับนะครับสองสองประตูบนล่างนะครับ นะฮะ อันนี้เป็นยี่สิบคิวเลยนะครับ สองประตูฝาข้างนะครับ นะฮะ นะนี่เป็น เจ้าของบ้านพี่เป้านะครับใจดีนะครับ นะ อ่าอันนี้ก็เป็นนะฮะ อ่าห้องน้ำเปิดหลอดไฟไว้ด้วยนะครับอ่า เปิดไฟ อ่า ไว้ ทั่วห้องเลยนะครับ นะฮะแล้วก็เปิดพัดลมขนาดอ่าสิบสี่นิ้วจำนวนสองตัวนะครับแล้วก็เปิด อ่าทีวีขนาดห้าสิบเอ็ดนิ้วจำนวนหนึ่งเครื่องนะครับนะฮะ อ่าอันนี้ ก็เป็นนะฮะแอร์หมื่นแปดพัน บี ที ยู นะครับ เปิดณตอนนี้นะครับ นะแล้วก็เป็นนะครับโคมไฟนะครับ เปิดทั้งบ้านเลยนะครับ ใช้งานมีปั๊มน้ำ บาดาลด้วยนะครับเป็นปั๊มน้ำ เป็นปั๊มน้ำ ขนาด หนึ่งจุดห้า แรงหนึ่งตัวใช้งานด้วยนะครับ นะฮะอันนี้ก็เป็นตู้ combiner ของ ของบ้านนะครับอันนี้เราแยกโหลดออกมานะครับเป็นตู้ combiner ของโซลาร์เซลล์โดยเฉพาะนะครับ นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูนะฮะ เดี๋ยวเราจะลงเบรกเกอร์ ของการไฟฟ้าลงทั้งหมดเลยนะครับ เบรกเกอร์การไฟฟ้าลงทั้งหมดเลย นะครับ อ่ามาดูกันว่านะครับ ทีวียังติดนะครับพัดลมใช้ได้นะครับหลอดไฟยังใช้ได้ปกตินะครับนะฮะแอร์ก็ยังติดปกติใช้ได้ทั้งหลังใช้ได้ทั้งหลังนะครับ ใช้ได้ทั้งหลังตามที่โหลดที่เราแยกออกมาใช้นะครับ นะฮะ อ่าเดี๋ยว ไปดูให้แน่ใจบางคนนะครับถามบอกว่ามันประหยัดไฟได้จริงไหมมันจะประหยัดไฟยังไง นะฮะพึ่งพาตนเองนะฮะ ด้วยโซลาร์เซลล์เก็บด้วยแบตเตอรี่นะครับ เก็บด้วยแบตเตอรี่แล้วก็ นำมาใช้ในตอนกลางคืนนะครับเอาโซลาร์เอาการไฟฟ้าเป็นไฟ backup หรือเป็นไฟสำรองนั่นเอง นะครับเมื่อกี้ผมดึงอ่าเราเมื่อกี้ผมลงเบรกเกอร์ของการไฟฟ้านะครับของการไฟฟ้าลงหมดแล้วแล้วก็นะฮะ ยังเปิดแอร์ยัง ใช้งานนะฮะ ทีวีพัดลมหลอดไฟตู้เย็นสองตู้นะครับ แล้วก็เปิดแอร์ด้วยนะครับนี่คือ อ่า มิเตอร์การไฟฟ้าของพี่ตีนะครับดูชัดๆเลยนะครับ ดูชัดๆเลยนะครับ นะฮะ ไม่หมุนนะครับไม่หมุนเลย นะครับ นะฮะ ตอนนี้ทาง อ่านี่ก็เป็นบ้านอ่าหลัง หลังเกษียณนะครับของพี่ตีกับพี่เป้านะครับ นะฮะให้ก็ขอบคุณที่ไว้วางใจ Top Solar Cell นะครับให้ทีมงานเรามาติดตั้งโซล่าเซลล์ระบบ off grid นะครับ นะฮะ พึ่งพาตนเองนะครับ อ๋อที่ที่สำคัญก็คือนะฮะ ที่นี่นะครับไฟดับบ่อยนะครับไฟฟ้าไม่ถึงสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ นะทางพี่ตีเขาก็ อ่า มีความเดือดร้อนนะครับก็ต้องใช้โซล่าเซลล์นะครับเข้ามาช่วยเป็น backup แล้วก็มาช่วยลดค่าไฟด้วยนะครับ นะเดี๋ยวเราเข้าไปดู แผง ที่ทีมงานเราติดตั้งนะครับ ก็จะมีแผงสามร้อยสี่สิบวัตต์นะครับจำนวนสิบสองแผงนะครับจำนวนสิบสองแผงก็ผลิตไฟโดยประมาณอยู่ที่ประมาณ สามพัน อ่า สาม สาม สามพัน วัตต์นะครับ สามพัน วัตต์นะครับ โดยประมาณนะครับ สามพัน วัตต์ ก็สามารถที่จะเปิดแอร์ หมื่นแปดพัน บี ที ยู ได้นะครับ เปิดทีวีพัดลมหลอดไฟตู้เย็นนะครับ แล้วก็ยังเหลือชาร์จลงแบตเตอรี่นะครับ ครับ อ่า ตอนนี้นะครับ ผมอ่ามิเตอร์การไฟฟ้าก็ไม่หมุน แต่ทางพี่ตีเขาก็ใช้ไฟ แบบปกติเลยนะครับก็แยกโซนออกมาใช้เป็น ใช้เป็นบางจุดนะครับ เขาก็จะมีปั๊ม ปั๊มน้ำขนาด หนึ่งจุดห้า แรงด้วยนะครับ อ่าเป็นปั๊มบาดาลสูบขึ้นแทงนี้ด้วยนะครับ นะ นะครับ ทางบ้านพี่ตีนะครับ น่าอยู่ครับ อ่าแก มาอยู่ทำบ้านอยู่หลังตอนเกษียณนะครับ นะ นะครับเมื่อกี้ มิเตอร์การไฟฟ้านะครับ ไม่หมุนเลยนะฮะ เอาเบรกเกอร์ของการไฟฟ้าลงทั้งหมดนะครับ แต่การใช้งานก็ยัง ใช้งานได้ปกตินะครับ นะฮะ <coughs> แต่เราเดี๋ยวยกเบรกเกอร์ คืนกลับให้กับลูกค้านะครับ นะครับปิดตู้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดู อ่า อินเวอร์เตอร์ด้านหลังกันนะครับ <coughs> ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับ การทำงานของอินเวอร์เตอร์นะครับ รับสามแหล่งจ่ายนะครับ นะฮะว่า เขา นะทำงานยังไงนะครับ ก็ เดี๋ยวผมอธิบายดีกว่านะครับ เพราะว่า ตอนนี้ทางลูกค้าเขาใช้งานอยู่นะฮะอิน อินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับเขาโดนตั้งค่าที่ว่าอ่าให้ ให้หนึ่งกินไฟโซลาร์เซลล์นะครับ อันดับที่สองก็จะกินไฟแบตเตอรี่นะครับ หากไฟโซลาร์เซลล์อ่าแดดไม่มีนะครับเขาก็จะกินแบตเตอรี่นะครับ ถ้าแบตเตอรี่หมดเขาจะกินไฟการไฟฟ้านะครับบายพาสโดยตรงนะฮะ แล้วก็จะ ชาร์จลงแบตเตอรี่ด้วย การชาร์จแบตเตอรี่เราก็สามารถที่จะตั้งค่าได้นะครับ เขาจะผสมไฟอย่างนี้โดยที่ไม่ย้อนการไฟฟ้า นี่คือระบบ Off Grid On Grid Hybrid นะครับ นะฮะ หากลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจที่จะติดตั้งระบบ Off Grid On Grid Hybrid แบบนี้นะครับนะฮะ ระบบแบบนี้นะครับนะให้ดูทั้งหมดนะครับ นี่แบตเตอรี่นะครับ ให้ดูทั้งหมด นะครับ ก็ติดต่อเข้ามานะครับ ติดต่อเข้ามาหาทาง Top Solar Cell ได้เลยนะครับนะฮะเบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก แปด หก นะครับ นะฮะ ID Line T O P สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด นะครับ นะฮะ หากใครสนใจการติดตั้งโซล่าร์เซลล์นะครับ ถ้าเข้ามาสอบถามปรึกษากันได้นะครับ มาคุยกันได้นะครับนะฮะ ท็อปก็จะได้อธิบายนะครับ โหลดของบ้านลูกค้าแต่ละหลังนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับนะฮะ โทรเข้ามาทักเข้ามาได้นะครับนะฮะวันนี้ Top Solar Cell ก็ขอจบรีวิวนะฮะ ระบบ Off Grid On Grid Hybrid นะครับ ห้าจุดห้า กิโลวัตต์ที่จังหวัดเลยเพียงเท่านี้นะครับนะฮะ เดี๋ยวจะมี ผลงาน ใหญ่ใกล้ๆนี้นะครับ เดี๋ยวทาง Top Solar Cell นะครับ ก็อัพ รีวิวให้ดู เป็นระยะๆไปนะครับนะฮะหาก เอฟ ซี ท่านใด เข้ามา ดูมาติดตามรับชมก็ฝาก ถูกใจและกด Subscribe ด้วยนะครับนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอให้ความรู้ นะฮะ ต่อไปครับ สำหรับวันนี้ ก็ขอสวัสดีครับ